สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ตอนบ่ายนะครับ ผมมาสอนทดลองไก่นะครับ ไก่นุ่งนะครับ ไก่นุ่งนะครับ ไก่ประมาณ 8 เดือนนะครับ ยางไม่ร้องนะครับ ตอนเช้าไม่ว่างนะครับ ไปกรีดยางนะครับ ไก่นุ่ง ยางไม่ร้องนะครับ ที่บ้านผมเนี่ย ไก่ยังไม่คำนะครับ ไก่ป่า ยางไม่ร้องครับ เดือน 2 เนี่ยนะ ยางไม่ร้อง ฝนตกครับ ดื้อ ไก่ดื้อนะครับ ไก่หนุ่ม ครึ่งนิ้วนะครับ ดื้อนะครับ หาครามมาทดลองครับ อย่างไม่ร้องนะครับ